วิกฤตโควิดเชียงใหม่สั่งชะลอการเปิดเรียนแบบ On Site ช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบสี่ พฤศจิกายน สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในจังหวัดเชียงใหม่มีความรุนแรงมากขึ้น พบว่ามีผู้ป่วยใหม่เพิ่มขึ้นวันละ สามถึงสี่ร้อย ราย ล่าสุดนายประจญ ปรัชญ์สกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ในฐานะประธานคณะกรรมการโรคติดต่อ ได้ลงนามประกาศของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ฉบับที่ สี่สิบเอ็ด ค่ะ เรื่องมาตรการการใช้อาคารเรียน หรือสถานที่เพื่อจัดการเรียนการสอนซึ่งจังหวัดเชียงใหม่ยังพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นกลุ่มก้อนอย่างต่อเนื่องในหลายพื้นที่ จึงได้พิจารณาแล้วเห็นว่าโรงเรียนหรือสถาบันการศึกษาทุกประเภททุกระดับที่อยู่ในเขตพื้นที่ที่พบการระบาด ให้ชะลอการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบปกติหรือ On Site และให้พิจารณาจัดการเรียนการสอนในรูปแบบอื่นแทน ตามมาตรการหรือแนวทางที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดในระยะเวลาตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบสี่ พฤศจิกายนนี้ นอกจากนี้นะคะยังออกมาตรการการจัดกิจกรรมรวมกลุ่มต้องไม่เกินร้อยคน ยกเว้นเขตพื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยว สี่ อำเภอ คืออำเภอเมืองเชียงใหม่ ดอยเต่า แม่ริม และแม่แตง ที่อนุญาตให้มีการจัดกิจกรรมเข้าร่วมกันได้ไม่เกิน ห้าร้อย คน